เดิมทียาเม็ดอาหารเสริมข้าวยีสต์แดงเป็นยาสำหรับลดไขมันในเลือดสูง แต่ตอนนี้อาจทำให้ใครหลายๆคนเกิดความดันโลหิตสูงก็เป็นได้ หลังจากที่เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคมที่ผ่านมา ผู้บริหารระดับสูงของบริษัทโคบายาชิ ฟาร์มาซูติคอล บริษัทยารายใหญ่ของญี่ปุ่น โค้งคำนับเพื่อขอโทษ พร้อมแถลงว่าพบผู้ป่วย สิบสาม รายเป็นโรคไตหลังกินยาเสริมอาหาร สาม สูตรที่มีส่วนผสมของข้าวยีสต์แดง หก คนต้องเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาล โดย สอง ในนั้นถึงขั้นต้องฟอกไต เมื่อวานนี้กลับมีข่าวว่าพบผู้ป่วยสูงอายุรายหนึ่งเสียชีวิตจากโรคไต มีประวัติการรับประทานยาอาหารเสริมข้าวยีสต์แดงของบริษัทโคบายาชิเป็นเวลาเกือบ สาม ปี ขณะนี้กำลังตรวจสอบหาสาเหตุการเสียชีวิตที่เกี่ยวข้อง
公司的保健食品后呢，就说如果说任何的药物啊，
นายแพทย์เหยียนจงไห่แพทย์แผนกพิษวิทยาโรงพยาบาลฉางเกินเขตหลิงเขากล่าวว่าหากประชาชนรับประทานยาเสริมอาหารหรือยาใดๆก็ตามให้สังเกตว่าปัสสาวะน้อยลงหรือไม่ตัวบวมน้ำหรือเปล่า
如果说觉得那个小便量变少、水肿、全身不舒服，就要注意，就要赶快来医院来有使用到这个日日本进口的哦这个小林的
หากรู้สึกไม่สบายให้รีบเข้าพบแพทย์ทันทีนายเชียเร่ยเหยียนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขและสวัสดิการไต้หวันกล่าวว่าผลิตภัณฑ์ที่มีการใช้วัตถุดิบข้าวยีสต์แดงจากบริษัทโคบายาชิของญี่ปุ่น
这这个红曲的原料呢，啊制制造出来的产品都先要先下架。
จะถูกนำออกจากชั้นวางขายทั้งหมดเพื่อป้องกันไว้ก่อน อย่างไรก็ดีไต้หวันไม่ได้นำเข้ายาเสริมอาหารทั้งสามสูตรของบริษัทโคบายาชิ แต่ทางภาครัฐจะดำเนินการตรวจสอบผลิตภัณฑ์นำเข้าจากญี่ปุ่นที่ผสมข้าวยีสต์แดงเป็นพิเศษ ทั้งนี้ข้าวยีสต์แดงของบริษัทโคบายาชิมีเพียง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เก็บไว้ใช้เอง อีก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ขายให้แก่บริษัทผลิตเครื่องดื่มและอาหารในญี่ปุ่นและไต้หวัน เว็บไซต์ทางการของฮิโรโซ บริษัทนำเข้าของไต้หวันที่นำเข้าสปาร์กลิ่งไวน์ญี่ปุ่นที่มีส่วนผสมของข้าวยีสต์แดงแถลงว่าได้ประกาศเรียกคืนตามความสมัครใจแล้ว ส่วนแคปซูลและยาเสริมอาหารผสมข้าวยีสต์แดงของบริษัทไดเกนกับบริษัทกรีนคัมที่ใช้ข้าวยีสต์แดงของโคบายาชิ ถึงแม้จะเน้นย้ำว่าผ่านการตรวจสอบแล้ว แต่ยังคงประกาศการเรียกคืนโดยสมัครใจเช่นกัน หลายฝ่ายดำเนินการตรวจสอบและเรียกคืนสินค้า คนที่ทานอาหารเสริมอยากลดคอเลสเตอรอลคงต้องตรวจสอบความปลอดภัยอย่างรอบคอบ ไม่เช่นนั้นไขมันพอกตับอาจหาย แต่ไตอาจพังเสียก่อนก็เป็นได้ จันนรีตันตาราทีมข่าว อาร์ ที ไอ ภาคภาษาไทยรายงาน